บางครั้งเราก็สามารถแก้ปัญหาหลักล้านบาทด้วยเงินเพียงไม่ถึงพันบาท อย่างเคสโถฉี่และแมลงวันที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวดีๆให้แง่คิดและที่สำคัญ คือไม่รบกวนเวลาของคุณจนมากเกินไป สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ เป็นเรื่องของโถฉี่และก็แมลงวัน ถ้าอยากรู้ว่าสองอย่างนี้มันเกี่ยวอะไรกัน แล้วมาลองฟังเรื่องราวเหล่านี้ดูนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ผมเคยฟังมาจากคลาสเรียนที่เป็นวิชา Design Thinking ครับ และเห็นว่ามันน่าสนใจแล้วก็ Amazing มากๆเลย ก็เลยลองมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าครับ ในสนามบินแห่งหนึ่ง สมมุติว่าเป็นประเทศอเมริกาแล้วกันนะครับผม เป็นสนามบินที่มีคนพลุกพล่านครับ แล้วก็รองรับผู้โดยสารเป็นหมื่นๆคนต่อวัน แน่นอนว่าครับจำนวนคนที่เยอะแบบนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาหลายๆอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือปัญหาของห้องน้ำผู้ชายนั่นเอง คนทำความสะอาดครับมักจะชอบมาบ่นให้กับหัวหน้าฟังบ่อยๆว่าเวลาที่ผู้ชายฉี่ระยะวิถีของน้ำที่ไหลเนี่ยจากที่สูงลงที่ต่ำมันค่อนข้างที่จะกระเด็นกระดอนไปหลายทิศหลายทางมากๆ ทั้งเลอะพื้นเลอะขอบข้างๆ ยิ่งเป็นสถานที่ที่มีคนเยอะแบบนี้แล้วแล้วก็ยิ่งยากต่อการจัดการมากๆเลย ทำให้แม่บ้านครับต้องเสียเวลาทำความสะอาดในจุดนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้เวลานานและที่สำคัญต้องทำความสะอาดถี่มากเลย ปัญหาเหล่านี้ครับก็เลยถูกนำมารายงานให้กับหัวหน้าหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งหัวหน้าเองก็ได้ลองวิธีแก้ไขเบื้องต้นอย่างเช่น ติดป้ายว่า กรุณาฉี่ให้ลงโถ แต่นั่นก็ยังคงเปล่าประโยชน์ครับ ปัญหาเดิมๆก็ยังเข้ามาเหมือนเดิม ถ้าเป็นผู้ที่ฟังอยู่จะคิดว่าแก้ปัญหานี้ยังไงครับ ลองคิดดูเล่นๆก็ได้นะครับ ก็หลังจากนั้นครับ ปัญหานี้ครับก็เริ่มถาโถมเข้ามาทุกทีครับ และยังคงแก้ไขไม่ได้สักที หัวหน้าครับก็เลยตัดสินใจจ้างบริษัทบริษัทหนึ่งมาเพื่อทำ Design Thinking และแก้ปัญหากับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ต้องอธิบายนิดนึงครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Design Thinking Design Thinking เป็นกระบวนการการคิดรูปแบบหนึ่งครับที่จะเข้าถึง ที่จะเข้า Design Thinking เป็นกระบวนการคิดรูปแบบหนึ่งครับที่จะเข้าถึงและเข้าใจลูกค้า และหลังจากนั้นเราจะมาดมระดมสมอง ระดมความคิดช่วยแก้ไขกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าไอเดียการแก้ไขนั้นมีเยอะมาก ทั้งมีการออกแบบโถใหม่ เปลี่ยนจุด เปลี่ยนจุดการติดตั้งหรือทำขอบเสริมพิเศษขึ้นมา แต่ทว่าไอเดียเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้ครับ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วการสร้างสิ่งของใหม่ต้องใช้เวลาและงบประมาณที่สูงค่อนข้างมาก แต่มีไอเดียหนึ่งครับที่ดูจะไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ แต่สามารถนำมาใช้ได้ทันทีและใช้งบประมาณไม่เยอะ ซึ่งไอเดียนั้นก็คือการติดสติกเกอร์แมลงวันลงไปในโถส้วมครับ รู้ไหมครับว่าพอนำไอเดียนี้ไปทดลองสามารถลดปัญหาจากเดิมที่มีลงไปได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับถึงเป็นแบบนั้น เรื่องนี้ต้องอธิบายกันนิดนึงครับเผื่อคุณผู้หญิงที่ฟังอยู่ก็อาจจะไม่เห็นภาพ ปกติแล้วโถฉี่ผู้ชายครับก็จะมีขอบนะครับค่อนข้างสูงสูงยาวๆนะครับ และซึ่งมันก็เป็นมีลักษณะคล้ายกันทั้งโลก แต่ประเด็นที่ทำให้มันกระจายก็เพราะว่าผู้ชายส่วนมากครับไม่รู้ว่าจะฉี่ไปทิศทางไหนดี บางคนก็เอียงซ้าย บางคนก็เอียงขวา ซึ่งมันก็ทำให้ระยะการฉี่ที่ลง ที่ลงบนโถครับ มันไม่แน่ไม่นอนครับ มันก็เลยทำให้เลอะเปื้อนไปอย่างนั้น ดังนั้นครับ วิธีที่แก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดที่เขาได้ design thinking ออกมานั่นคือการแปะแมลงวันลงไปในโถฉี่ครับ เมื่อเจ้าแมลงวันนะมาอยู่ในโถฉี่ครับทำให้ผู้ชายครับมีจุดเล็งมากขึ้น หลังจากนั้นผู้ชายที่ฉี่ส่วนมากครับก็มักจะเล็งไปที่เจ้าแมลงวันตัวนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่สติกเกอร์ก็เถอะ แต่เหมือนมันทำให้มีจุดสนใจมากขึ้นในโถฉี่ครับ และหลังจากนั้นครับก็เลยกลายเป็นว่าสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นได้อย่างง่ายดาย และปัญหานี้ครับผมทำให้ลดต้นทุนที่สามารถแก้ไขได้เป็นอย่างมากครับ จากตอนแรกที่คิดว่าจะต้องออกแบบโถฉี่หรือมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ เข้ามาใช้ให้มันไม่เลอะไปมากกว่านี้ครับ แต่ท้ายที่สุดกลับกลับกลายเป็นเรื่องง่ายๆ แค่สติกเกอร์ไม่กี่แผ่น และกับการที่แปะลงไปในโถฉี่ และทำให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง จริงๆ เรื่องราวของ Design Thinking นะครับมีอีกหลายๆเคสน่าสนใจมากเลย ถ้าสมมุติว่าใครที่ฟังแล้วรู้สึกชอบนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอาเคสอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีก สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครฟังอยู่ครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของผมไว้ได้เลยนะครับ เราจะมาเจอกับเรื่องราวดีอย่างนี้ได้ทุกๆสัปดาห์ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ